สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของทีวี LG นะครับ รุ่นปี 2021 นะครับ เป็นรุ่น webOS นะครับ อันดับแรกครับ เปิดทีวีครับผม พอขึ้นหน้านี้นะครับ กด ลูกเฟืองที่รีโมทนะครับ หรือว่าปุ่มตั้งค่านะครับผม พอกดปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้านี้มานะครับ เลื่อนลูกศรลงมาที่รูปโลกครับ เครือข่ายนะครับผมแล้วกด ตรงกลางนี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาแล้วครับ มันก็จะมีให้เลือกต่อเป็นสายแลนนะครับ สายแลนคือตัวบนนี้นะครับ ใช้สายนะ ถ้า Wi-Fi ก็ด้านล่าง ถ้าเราต่อ Wi-Fi แล้วก็กด เลือกมาที่ Wi-Fi แล้วกด ปุ่มตรงกลางนี่ครับ นี่ตัวเขียวนี่มันกดเปิดอยู่แล้วนะ ถ้าของเพื่อนยังไม่ได้กดเปิดก็กดเปิดก่อนนะครับ ถ้ามันปิดอยู่ก็กดเปิดก่อนครับ พอเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ของบ้านเพื่อนๆมาเลยครับ เราก็เลือกชื่อ Wi-Fi ที่บ้านของเราฮะ มันจะมีทั้ง 2G ทั้ง 5G เลยนะครับสมมติว่าของที่บ้านเพื่อนๆเป็นตัวนี้นะครับ กดปุ่มตรงกลางเนี่ยครับผม ปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อยู่หน้านี้ กดตรงกลางไว้อีกทีครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแป้นมาเลย ก็เลือกป้อนตามตัวอักษรได้เลยครับ หรือว่าถ้าเป็นรหัส เป็นตัวเลขเรากดที่รีโมทได้เลยครับ นะครับกด ปุ๊บมันก็จะขึ้น พอใส่เสร็จแล้วก็ ดูตรงแถบขาวนะครับ ให้มันอยู่ตรงปุ่ม Enter นะครับผม แล้วกดตรงกลางเข้าไปเลยครับอย่างนี้นะครับ รอดูสถานะที่หน้าจอครับ นี่ครับ ถ้าเชื่อมได้นะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ ติ๊กถูกตรงนี้ครับ ติ๊กถูกนี่คือเชื่อมสำเร็จแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถ กดเชื่อมเข้าต่อแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆจะใช้ได้เลยครับ อันนี้จบแล้วครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ